มาแล้วนะคะ แหมเมื่อกี้ผู้เข้าแข่งขันร้องเพลงกันได้เพราะมากใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อยากรู้หรือยังคะว่าใครจะเป็นผู้เข้าแข่งขันอีกทั้ง 5 คนถัดไปค่ะ เบอร์ 6 นะคะ เด็กชายปัณวิทย์พายัพวัฒนวงศ์น้องปันปันค่ะ มาในเพลง When You Tell Me That You Love Me เบอร์ 7 ค่ะ เด็กหญิงพาฝันวิสุทธิ์วัฒนศักดิ์น้องแพรนะคะ มาในเพลงไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ คนที่ 8 ค่ะ เด็กชายรัชพลชัยสุพนาถน้องปอนมาในเพลงคนแพ้ที่ไม่มีน้ำตานะคะ คนที่ 9 นะคะ เด็กชายนพณัฐทองเย็นน้องภูผาค่ะ มาในเพลง If I Ain't Got You ค่ะ คนที่ 10 นะคะ เด็กหญิงพัทิตา หานโรจนวุฒิน้องแพริสค่ะ มาในเพลง Let It Go โอ้ยทนไม่ไหวแล้วอยากไปฟังมากเลยค่ะ ทุกคนอยากไปฟังไหมคะ ไปฟังกันเลยค่ะ